เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไกด์แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ สำหรับใครที่ไม่เคย คลิปนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกม Diablo มาก่อน นะครับ ก็คือจะเป็นการแนะนำตัวเกม คร่าวๆให้เพื่อนๆได้รู้จักเกมนี้กันนะครับ ว่า เกมนี้เล่นยังไงเป็นยังไง แต่ละคลาสแต่ละสายอาชีพเป็นยังไง NPC ในเกม แต่ละอย่างมีความแตกต่างยังไง ก็คือแนะนำคร่าวๆแต่ว่าอาจจะไม่เจาะละเอียดลึกมากเท่าที่ควรนะฮะ แล้วก็อนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเกมมันมีอัปเดตในอนาคต ซึ่ง NPC หรือข้อมูลที่ผมให้ในคลิปนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับผม เอาล่ะเริ่มต้นเรามาดูที่ ตัวละครภายในเกมนะครับ ตัวละครภายในเกมตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 5 คลาสนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้คร่าวๆนะครับ อันนี้เริ่มจากคลาสแรกเป็น Barbarian นะฮะก็เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนนักรบ ที่เน้น เขาเรียกว่าอะไรนะ เน้นพลังโจมตีที่ ผมว่าพลังโจมตีเขาไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่หลัก อันนี้ดูจากเพื่อนในปาร์ตี้ที่เล่น Barbarian นะครับ แล้วก็เป็นฮีโร่ที่สามารถยืนแทงได้ นะครับ ไม่ค่อยตายไม่ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้คือ Necromancer นะครับ ตัวนี้เป็นคล้ายๆเหมือน ตัวละครที่ เน้นไปที่การ summon การปลุกศพอะไรเงี้ย แต่ว่าเงื่อนไขในการปลุกศพปลุกผีมาช่วยสู้เนี่ยต้องมีศพอยู่รอบๆก่อนประมาณนั้น เท่าที่สังเกตเพื่อนที่เล่นคือจริงๆผมเล่นแค่คลาสเดียวก็คือคลาส Rogue นะครับ แต่ว่าก็สังเกตจากเพื่อนในตี้ที่เขาเล่นกันนะครับ <coughs> ซึ่ง Necromancer เนี่ยก็เป็นคลาสที่หลายๆคนนิยมเล่นนะครับ เป็นคลาสที่ เขาเรียกว่าตัวละครหลักอ่ะมันค่อนข้างเปราะ แต่ว่ามันสามารถใช้ผีที่เรา summon ไปแทงได้อะไรประมาณนั้น คนค่อนข้างนิยมเล่นเพราะว่าเป็นคลาสที่ เล่นค่อนข้างสบาย เพราะว่าไม่ต้องเอาตัวละคร ไป แลก damage กับศัตรูนะครับ อันนี้คือ Sorcerer นะครับ เป็นเหมือนนักเวท ก็ มันนักเวทเนี่ยที่ผมเห็นมันมีอยู่หลายคลาส มีคลาสที่เป็นแบบเหมือนธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุอะไรเงี้ย มันแล้วแต่ เราจะบิวสายผสมสายอะไรเงี้ย แต่ว่า โดยรวม Sorcerer เป็นคลาสที่ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงและค่อนข้างที่จะ มีการปรับเปลี่ยนการเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบนะครับ ส่วน Rogue เนี่ย Rogue เนี่ยผมน่าจะให้คำแนะนำได้เยอะที่สุดก็คือเป็น คลาสที่ใช้ธนูกับมีดคู่ นะครับ แล้วมันจะแยกย่อยสายไปอีก3สายก็คือเป็นสายธนูสาย ขว้างมีดสายใช้มีดต่อสู้ระยะประชิด แต่โดยรวมผมรู้สึกว่าผมชอบสายไฮบริดที่ ใช้การต่อสู้ระยะประชิดผสมกับการขว้างมีดประมาณนั้นนะครับ แล้วสายสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมย้อนไปที่ Rogue ก่อน Rogue เป็นสายที่ตัวละครสายอีกสายนึงที่โจมตีแรงมาก แต่ว่า ตัวละครเขาไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับ มันมีหลายช่วงเลยที่ผมต้อง re stat ใหม่เพื่อที่ให้ตัวละครผมสามารถขึ้นไป World Tier สูงๆได้ ต้องคอยบิวใหม่ตลอดนะครับ <coughs> ส่วนอาชีพนี้คืออาชีพ Druid เป็นอาชีพ summon สัตว์นะครับ ก็ผมว่ารู้สึกว่าน่าจะคล้ายๆกับ Necro เลยครับ แล้วก็ summon สัตว์อะไรมาช่วยสู้ได้นะครับ เป็นคลาสที่ดู ถ้าถามผมว่ามันดูสบายไหมผมว่ามัน เป็นคลาสที่เล่นยากนิดนึง นะครับ เป็นคลาสที่เล่นยากนิดนึงเพราะว่า <coughs> มันเป็นสายที่ตีช้าแล้วก็ พูดถึงเป็นสายที่มันไม่ได้ตายง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันมีสัตว์คอยแทงให้ตลอดนะครับ ก็ <coughs> คร่าวๆประมาณนี้สำหรับคลาสสายแต่ละอาชีพ <coughs> นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ กลับมาที่หน้า <coughs> interface นะครับ ก็ จะมีหน้ามันก็จะมีสังเกตขวามือนะครับ มันจะมีคำว่า Eternal Realm นะครับ อันนี้ก็คือมันจะมีบอกสถานะว่าเราเล่นอยู่ในระดับ tier ไหน เกมเนี้ย <coughs> ถ้าเรายิ่งได้ระดับ tier สูง พวกอุปกรณ์ของที่ drop ออกมา ค่าประสบการณ์ก็จะได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ ถ้าเป็นระดับ Veteran ก็ ศัตรูเนี่ยก็จะ <coughs> ให้ค่าประสบการณ์มากขึ้น 20%ต่างจากโหมด Adventure นะครับ แล้วก็ Monster Drop More ให้drop เงินมากขึ้นอีก 15%ถ้าระดับยิ่งสูงก็จะให้แบบค่าตอบแทนที่สูงขึ้นแต่ ตัวเกมก็จะยากขึ้นนะครับ เกมนี้จุดประสงค์ของมันคือการไต่ระดับไปให้สูงที่สุด ก็คือการบิวตัวละครไปให้แบบ อยู่ระดับสูงสุด <coughs> ตอนนี้คือมีถึงแค่ World Tier 3นะครับ จริงๆ <coughs> ถ้าเคยเล่นภาค Diablo 3เนี่ยมันจะมี ระดับ World Tier แบบสูงๆ World Tier 10 Torment ระดับ 10 กว่าๆได้ประมาณนี้ครับ ซึ่ง เกมตอนนี้ที่มันอัปเดตก็คือมีอยู่แค่ 4 ระดับ ส่วนช่วงแรกๆที่เราเริ่มเล่นเกมเนี่ย มันจะปลดล็อกแค่ 2 ระดับ นั่นก็คือระดับ Adventure กับ Veteran นะครับ <coughs> ส่วน Nightmare จะปลดต่อเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องจบนะครับผม อ่ะ ไปเดี๋ยวเราพาไปสำรวจเมืองกัน นะครับ ซึ่ง ตัวเกมเนี่ยเวลาโหลดเข้าเกมอาจจะมีคิวนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมเล่นมันเป็นช่วง ตัว Deluxe กับตัว Ultimate จะได้เล่นก่อน เพราะงั้น ตัวผมเนี่ย คือผมคิดว่าคนมันไม่น่าจะเยอะนะ ก็เลยแบบไม่ต้องรอคิวนะครับ อ่ะเริ่มมาเนี่ยในเกมเราจะได้เริ่มที่เมืองนี้นะครับ อันนี้คือแผนที่ทั้งหมดภายในเกมนะครับ ก็ ทุกๆจุดนะครับ ก็จะมีจุดแบบ แต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีภูมิประเทศที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีจุดฟาร์ม จุดทำ quest ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเริ่มกันที่สัญลักษณ์ต่างๆ ภายในแผนที่นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเรียกว่า waypoint waypoint เนี่ย ก็ถ้าเป็นรูปเมือง waypoint ที่เป็นรูปเมืองก็หมายถึงเมืองนะครับ ส่วน waypoint ที่เป็นแบบนี้ก็เป็น <coughs> waypoint ที่อยู่นอกเมือง แล้วมันจะบอกว่าบริเวณนั้นจะมี service อะไรบ้างนะครับ เห็นไหมก็จะมี service บอกว่า ตรงนั้นมันมีอะไรให้บริการบ้างนะครับ เริ่มจาก <coughs> จุดแรกเลยครับ เป็นจุดที่ เป็น NPC ซื้อขายเกราะอาวุธนะครับวันนี้เป็น NPC ซื้อขาย เกราะอาวุธ เราสามารถขายได้แล้วก็ซื้อได้จาก NPC เหล่านี้นะครับ ซึ่งวิธีการขายก็กดคลิกขวาที่ item ที่เราแบบ ต้องการจะขายประมาณนั้น นะครับ ส่วน NPC ตรงนี้นะครับ เป็น NPC ที่เอาไว้แบบย่อยของ นะครับ <coughs> ย่อยของซ่อมอาวุธ แล้วก็รวมไปถึงอัปเกรดชุดเกราะนะครับ ในเกมเวลาเราเล่นเนี่ย เวลาเราไปเดินสำรวจตามฉากตามอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่า ให้เก็บพวกแร่เก็บพวก พืชต่างๆนะครับ เก็บติดตัวไว้ทุกครั้งที่เราเจอ เพราะว่า มันเราต้องใช้อัปเกรดนะครับผม ส่วนวิธีการย่อยแบบง่ายๆ ก็สมมติถ้าของชิ้นไหนเราไม่เอาแล้วเราก็กด space bar แล้วก็ เดี๋ยวครับกดติ๊กติ๊กติ๊กเอาไว้ ถ้าเป็น PC เนี่ยมันจะมีคำว่า mark as junk นะครับ ที่แปลว่าแบบ เลือกขยะชิ้นนั้นอะไรเงี้ยที่เราจะย่อยอะไรเงี้ย โอเค พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการย่อยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ของ ของพวกนี้มันเอาไว้ไปใช้อัปเกรด นะครับ สมมติว่าถ้ามีอาวุธเนี่ย ที่ต้องการมันจะ request ของหรือใช้อัปเกรดก็มันจะใช้ของที่เราย่อยพวกนี้แหละนะครับ แต่ผมแนะนำว่า ย่อยบ่อยๆ จะดีที่สุดนะครับ ส่วนหนึ่งคือ มันต้อง balance ระหว่างเงินในตัวละคร แล้วก็ balance ในเรื่องของ item ในการ craft ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งสลับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ถ้า item ชิ้นไหนมีเพชรฝังอยู่ เพชรเนี่ย พวกนี้จะเป็น เหมือนอัญมณีที่บวกความสามารถนะครับ แล้วมันสามารถอัปเกรดได้นะครับ เพราะงั้นอย่าขายทิ้งทั้งที่มีเพชรแต่สามารถย่อยได้นะครับ เราสามารถย่อยได้โดยการที่ นี่ครับถ้ามีเพชรฝังอยู่ ถ้าเราย่อยทั้งที่มีเพชรเพชรจะเด้งออกมานะครับ สามารถเอาไปใส่อาวุธชิ้นอื่นได้ แต่ก็อย่าขายนะครับ เพราะว่ามันอัปเกรดเป็นขั้น2ขั้น3ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นต้องเก็บไว้ตลอดอย่าเผลอขายเพราะว่าขายแล้วเนี่ยมันจะไม่มีราคานะครับ พวกนี้เวลาใส่เนี่ยมันจะจากเพชรสีแดงเนี่ย ruby เนี่ยมันจะบอกว่าบวก weapon 18 overpower damage อะไรประมาณนี้ ก็จะมี stat บวกแล้วเราก็เอาไปใส่เนี่ยตามช่องพวกเนี้ย นะครับ ก็บวก stat ให้เราแล้วประมาณนั้น NPC ตัวต่อไปนะครับ เป็น NPC ที่เป็นรูปหัวใจนะครับ ที่มีชื่อว่า มันจะมีตำแหน่งที่เขียนว่า healer นะครับ อันนี้คือเราสามารถไป ถ้าสมมติว่าเลือดเราไม่เต็มเนี่ย เราสามารถไปกดเติมเลือดได้ที่ NPC ตัวนี้นะครับ <coughs> ถัดมาด้านล่างนะครับ จะเป็นรูปครกนะครับ นี่รูปครกที่ชื่อว่า ตำแหน่งที่ชื่อว่า Alchemist นะครับ หรือ v l o g a นะครับ คือจริงๆจะมี NPC อย่างเงี้ยแทบทุกเมืองเลย แต่บางทีถ้าเราเข้าใจแค่ว่า ตัวเนี้ยสัญลักษณ์นั้นใช้ทำอะไรก็จะเข้าใจทุกจุดที่เราเจอประมาณนั้น ตัว Alchemist เนี่ยจะเป็น NPC ที่มีเอาไว้สำหรับการอัปเกรดขวดยา ซึ่งถ้าเราเจออะไรอ่ะก็อย่าลืมเก็บมาด้วยนะครับ ของทุกอย่างในฉากเนี่ยสามารถเอาไปอัปเกรดขวดยาได้นะครับสมมติว่าเราเล่นไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่า <coughs> ตัวละครเราไม่ไหว ฮิวเลือดไม่ค่อยแรงก็อย่าลืมไปมาอัปเกรดขวดยาตรงนี้นะครับ ซึ่งมันสำคัญมากๆนะครับ ก็ มีอย่างอื่นด้วยนะครับ craft ยา เอาไว้กินบวก buff อะไรพวกนี้ครับ แต่พวกนี้ผมยังไม่เคยลอง craft ดูนะ อันนี้ craft เป็นพวกเหมือนพวกไอ้ material ทีหนึ่ง คือ craft เป็น material เพื่อใช้ craft ของอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้น เนี่ยครับ ก็ถ้าขาดอะไรก็สามารถ craft จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะส่วนจุดต่อไปนะครับ เป็น จุดที่เป็นรูปม้าเอาจุดรูปนี้ก่อนเป็นรูปถุงเงิน แล้วมีเครื่องหมาย question mark บริเวณนี้ครับ NPC ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น NPC ที่เราเอาไว้แลกของทุกครั้งที่เราไปทำ World Event World Event จะเป็นสัญลักษณ์วงกลมสีส้มๆ แดงๆอะไรเงี้ยถ้าคือจริงๆ เดี๋ยวเราวิ่งไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอเองตามทางนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเคลียร์ World Event ได้เนี่ยเราก็จะได้แต้ม นะครับ แต้มที่ชื่อว่า O Boy O Boy ใช่ไหมผมไม่เป็นออกเสียงดูหรือเปล่านะฮะ แล้วมันก็เอาแต้มเนี้ยแต้มที่ได้จากการเคลียร์ World Event มาแลกของนะครับ ก็ของทุกอย่างที่เราไปแลกนะมันจะเป็นการสุ่ม สุ่มว่าเราจะได้ของอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง <coughs> มันก็จะมีตั้งแต่อาวุธธนูอะไรพวกนี้ครับ มันสุ่มได้ตั้งแต่ของขับระดับ common ของธรรมดาจะไปถึงของระดับ legend อะไรเงี้ยหรือว่าสูงกว่านั้นก็ได้อะไรประมาณนั้น ซึ่งมันจะมี rate ในการ drop ของมันอยู่นะครับ <coughs> ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันคือ Whispering Key ก็คือถ้าเราไปเจอกล่อง ที่มันอยู่ตามฉากแล้วมันเป็นรูปมันจะเป็นกุญแจล็อกไว้อยู่ให้เราซื้อกุญแจนี้ติดตัวไปแต่สำหรับผม ผมมองว่าไปเปิดไม่ค่อยคุ้ม ส่วนมากได้ของมาก็ค่อนข้างเกลือนะครับ ส่วน <coughs> อ่ะมาดูจุดต่อไปนะครับ ส่วนที่เป็นรูปม้านะครับ มันชื่อว่า Stable Master นะครับ เราวิ่งมาดูตรงนี้ Stable Master เนี่ยคือคล้ายๆกับว่าเป็นเหมือนคอกม้า สำหรับการ summon การปรับแต่งม้าอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่า กว่าถ้าใครมาเล่นครั้งแรกแล้วเรามา summon ม้ามัน summon ไม่ได้นะครับ มันต้องเล่น จนจบ chapter 3หรือเล่นไปประมาณสักกลางเนื้อเรื่องประมาณนั้น กว่าจะได้ม้ามาขี่ประมาณนั้น เพราะงั้นมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับสำหรับการที่ใครจะ summon ม้ามาใช้งาน นะครับ อันต่อไปนะครับ มัน NPC ตัวนี้ชื่อว่าNPC ต่อไปคือตำแหน่งที่มีชื่อว่า O O Correct O Correct O <laughs> ออกเสียงแม่งลำบากใช่ไหมเลย accent ภาษาอังกฤษแม่งแย่มาก นะครับ อันนี้เป็น NPC ที่สามารถทำให้ไอเทมของเราเนี่ย อัปเกรดเป็นระดับ Legend ได้นะครับตามที่ผมบอกเลยไหมว่าถ้าสมมุติว่าเรา ย่อยของเราจะได้ของที่เป็นของ craft ไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับเพราะงั้นพยายามย่อยไอเทมเอาไว้เพราะว่ามันจะ request เห็นไหมคันละด้านล่างสองอันเนี่ย มันจะต้องการพอหลังจากที่เราอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ย อาวุธชิ้นนั้นมันก็จะกลายเป็นของระดับ Legend เลยประมาณนั้นนะครับผม ส่วนไอ้พวกเนี้ย Legendary Item <coughs> อันนี้ผมยังไม่ชัวร์ว่าผมยังไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้กับอีก 2 ฟังก์ชันที่เหลือ นะครับ ส่วน Ancient Item น่าจะประมาณว่า <coughs> น่าจะแบบคล้ายๆกับประมาณว่าแบบ เหมือนอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ น่าจะเปลี่ยนปะเปลี่ยนแบบ stat หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมยังไม่เคยใช้งานก็ ผมแนะนำได้พื้นเพแบบคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วน <coughs> ผมลืมบอกอันนี้เรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องนี้สำคัญนะครับ เวลาเราอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอันนี้ให้เลือกครับ ที่มันชื่อว่า Codex of Power Codex of Power เนี่ย <coughs> มันจะได้จากการเคลียร์ dungeon ครับ เช่น สมมติว่าถ้าเราไปเคลียร์ dungeon เนี้ยมันจะมีเป็น side quest นะครับ มันบอกว่า quest เนี่ยสำหรับ Barbarian Only นะครับ ซึ่งเราจะได้ skill ที่เราสามารถเอาไปตีบวก กับอาวุธได้ <coughs> นะครับ ขออภัยนิดหนึ่งพอดีผมเป็นหวัดนะครับ เราสามารถเอาไปตีบวก <coughs> กับอาวุธได้นะครับ <coughs> สมมุติว่าผมเล่น Rogue เงี้ยแล้วผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออผมเล่น Rogue แล้วผมเอาไปตีบวก แล้วผมจะเอาของที่แบบเป็น stat ของ Barbarian ไปทำไม สมมุติว่าถ้าคุณเกมเนี้ยถ้าเราปลดล็อกปลดครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย Codex of Power ถ้าเราปลดล็อกแค่ครั้งเดียว ตัว skill หรือว่าตัว codex เนี่ยจะอยู่ติด ID ของเราถาวรนั่นหมายความว่าถ้าเราไปสร้างตัวละครอื่นเนี่ยก็คือ Codex of Power จะสามารถใช้ในตัวละครอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เพราะงั้นคือถ้าแบบเล่นมันผ่านก็คือก็สามารถแวะไปปลดล็อกได้ประมาณนั้นนะครับ <coughs> ส่วน NPC นะครับจุด 2 จุดนี้ก็คือ Ring and Amulet นะครับเป็นพ่อค้า เกี่ยวกับเครื่องประดับนะครับส่วนอันนี้เป็นพ่อเป็น NPC เกี่ยวกับพวกเพชรเจวเวลรี่นะครับอันนี้ก็ เราสามารถ craft คือรู้สึกว่า NPC นี้จะเป็นคนเดียวกันมั้งเราสามารถ craft แบบอัปเกรดขั้นของแบบพวกเพชรพวก ruby ต่างๆที่เราเก็บมาได้นะครับที่มันสามารถใส่ช่องพวกเนี้ยแต่อันนี้ผมไม่มีอะไรที่แบบเหลือสามารถ craft ได้นะครับเพราะงั้นผม craft ไปหมดแล้วอันนี้เป็นช่องที่2คือ unsocket อันนี้คือสามารถถอดเพชรออกจากชุดเสื้อผ้าได้หรือสามารถทำอีกวิธีหนึ่งอย่างเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้ก็คือ เราสามารถเอาไปย่อยแล้วของที่อยู่ข้างในอ่ะมันจะเด้งออกมาเองนะครับอันนี้เป็น add socket ก็คือเพิ่มช่อง เพิ่มช่อง ของแบบชุดเกราะอาวุธเสื้อผ้าที่เราต้องการเพิ่มแต่ว่ามันค่อนข้างใช้ของที่ หายากนิดนึงนะครับแต่ผมไม่เคยลองนะ มันจะ request เนี่ยไอเทมชิ้นเนี้ย แล้วก็ได้แล้วก็เงินอีก 50,000 แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไอเทมชิ้นนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมได้มาตอนไหน นะครับก็คือมันจะเพิ่มช่องให้กับไอเทมของเราประมาณนั้น แล้วก็อัปเกรดอัญมณีนะครับประมาณนั้น นี่อัปเกรด นี่สามารถอัปเกรดได้นะครับค่า stat ก็จะเพิ่มขึ้น
And see us.
อัปเกรดเครื่องประดับประมาณนั้น อ่ะ NPC นี้ก็จะเป็น สองอย่างในตัวเดียวนะครับส่วน จุดต่อไปภายในเมืองจะเป็นรูปกล่องกับ รูปตู้ นะครับ กล่องกับรูปตู้เนี่ยคือเป็นไอ้นี้ครับเป็นกล่องเก็บของเราสามารถเอาของที่เราแบบไม่ได้ใช้หรือว่าของที่เราเก็บไว้ในตัวมาฝากไว้ที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนไอเทมนะครับสมมุติว่าเราอยากใส่ skin อันไหน ถ้าของชิ้นไหนเราเคย drop มาได้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาของชิ้นนั้น มาตั้งเป็นแบบของแฟชั่นที่เราใส่ในตัวได้ประมาณนั้นนะครับเราสามารถปลดสล็อตใส่เพิ่มได้หรือว่า สามารถถืออาวุธที่เราอยากจะถือได้อันไหนสวยเราก็เลือกอันนั้นไปเลยประมาณนั้นครับ ส่วนในส่วนของ appearance นะครับ appearance นะครับอันนี้คือการแต่งหน้าตัวละครแต่ว่า เกมนะสร้างตัวละครมาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนหน้าตาไม่ได้นะแต่ถ้าเปลี่ยนพวก makeup เปลี่ยนพวก makeup อะไรพวกนี้ทำได้นะครับ หรือ <coughs> หรือพวกแบบ <coughs> ต่างหูเครื่องประดับอะไรพวกนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ประมาณนั้น ส่วนอันนี้อันสุดท้ายก็คือ marking นี่จะเป็นรอยสักบนตัวนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ลายสักแบบไหน ลายบนตัวแบบไหน แต่ว่า คือถ้าเปลี่ยนหน้าตานี่ยังทำไม่ได้นะตอนนี้นะครับ ในส่วนนี้ผมยังไม่เคยใช้งานนะครับว่า Headstone นะครับ อันนี้ยังไม่เคยใช้งานเลยว่ามันคือหมวดหมู่อะไร ถ้าใครรู้ในส่วนที่ผมไม่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ อ่ะส่วนจุดต่อไปนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้คือสัญลักษณ์ที่เป็น quest อารมณ์แบบ เหมือน quest ที่เป็น tutorial อ่ะแต่ถ้าเป็น quest สีเหลือง quest ในเรื่อง quest สีฟ้า สีฟ้าที่เป็นแบบเนี้ย ก็จะเป็น side quest แต่ถ้าเป็น quest หลักจะเป็นแบบนี้เลย สัญลักษณ์แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย สี่เหลี่ยม <coughs> สี่เหลี่ยมที่เป็นเหมือนตั้ง <coughs> ตั้งเป็นแบบลายแบบลายเฉียงอะไรเงี้ย ก็จะเป็น quest หลักถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วแต่ละแผนที่นี่ก็จะมีบอกเลยว่าแผนที่ area ไหนเห็นด้านบนไหมครับ มันจะมีชื่อแผนที่ มี ว่าในแผนที่นั้นเรายังไม่ได้เปิดอะไรบ้างทำ quest ไปกี่อย่างแล้ว อันนี้ผมทำไป25เหลืออีก10 quest เราก็ต้องไปหาใน map อะไรประมาณนั้น หรือ dungeon เคลียร์ไปกี่จุดแล้วก็จะมีบอกหมดเลยในแต่ละ map เห็นไหมครับ ตรงข้างบน นะครับ ส่วนแต่ละ map เนี่ย <coughs> ศัตรูจะตามเลเวลของเรา ถ้าเราเลเวล1ศัตรูใน map ก็เลเวล1อะไรเงี้ย ถ้าเราใน map ถ้าสมมติว่าใน map เรา <coughs> เลเวล50ศัตรูก็จะเลเวล50ด้วยนะครับ อ่ะ มาดู ตรงจุดนี้ที่มีชื่อว่า World Tier Status นะครับ ก็คือตรงนี้ก็ เป็นการเปลี่ยนระดับความยากผ่านตรงนี้ได้เลย ตรงใจกลางเมืองนะครับผม ก็ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนความยากก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยประมาณนั้น นะครับเรามาดูได้เมนูต่างๆนะครับ อันนี้คือส่วนของแผนที่กด M ขึ้นมาก็จะมีให้เลือก collection นะครับ ก็จะมี challenge ที่เราเคลียร์ไปแล้ว มีของรางวัลตอบ ถ้าเราอยากได้ของรางวัลมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นรางวัลเป็นแบบ challenge ต่างๆอะไรเงี้ยที่มันจะมี การตอบแทนให้เราก็อ่านดูว่าเราอยากทำอันไหนเราก็เลือกทำอันนั้นประมาณนั้นนะครับ อันนี้มันบอกว่าให้เราเลเวล50เนี่ยเราก็เล่นคลาสไหนก็ได้ในโหมด hardcore mode ในโหมด hardcore mode ประมาณนั้นไอโหมดที่เล่นแล้วตายครับ ก็แล้วแต่อารมณ์เหมือนเรามาปลด achievement แล้วมีของรางวัลประมาณนั้น อันนี้ในหน้าต่างนี้คือหน้าต่างโซเชียลนะครับ เป็นหน้าต่างที่เอาไว้แบบ add เพื่อนดูเพื่อนออนไลน์ อะไรต่างๆประมาณนั้น นะครับ อันนี้ก็ดูได้ว่าเพื่อนแบบ สถานะลง dungeon ไหนทำอะไรอยู่สามารถเช็คได้ ส่วนหน้าต่างนี้คือหน้าต่าง clan นะครับสำหรับใครที่อยากจอยเข้า clan ผมก็รับทุกคนนะครับ clan ผมชื่อว่า clan คนอีสาน <laughs> นะครับ ก็ประมาณว่าแบบเหมือน clan เนี่ย เกมมันมีระบบ PVP ด้วยนะ เพราะงั้นใครที่อยากเล่นระบบ PVP หรือไปลุยปาร์ตี้แบบเป็น clan ก็สามารถ แบบเหมือนดู ถ้าใครจะเข้า clan เนี่ยดูใต้คลิปมันจะมีลิงก์ Discord อยู่ แล้วก็ เข้า Discord มาทักมาหาผมเลยครับ ผมจะเป็นเจ้าของเซิร์ฟมันจะอยู่บนสุด เป็นรายชื่อที่อยู่บนสุดเลย สามารถทักมาได้ว่าต้องการจะประสงค์ที่จะเข้า clan อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะรับหมด คือเงื่อนไขไม่มีข้อจำกัด แต่ว่าอาจจะมี ขอนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องวุฒิภาวะในการแบบเข้ามาเล่นเข้ามานั่งคุย แล้วก็ในเรื่องของ การเซตไมโครโฟนที่ไม่มีเสียงรบกวน ขอแค่2อย่างนี้เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็คุยนั่งคุยนั่งเล่นชิวๆได้ตลอดนะครับ ส่วนหน้าต่างนี้คือหน้าต่าง shop นะครับ หน้าต่างนี้คือมันเป็น
Salutations, Wanderer.
การขาย skin ตัวละครนะครับ เพราะงั้นจากที่ผมดูราคาแล้วเนี่ย skin หนึ่งเนี่ยอย่างแบบ 2,800 เหรียญเนี่ย ก็ มันเป็นเงินอยู่ราวๆประมาณ เท่าไหร่วะ25 ดอลประมาณนั้น เฉลี่ยประมาณ20กว่าดอลประมาณนั้น เพราะงั้น skin หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 700-800 อะไรประมาณนั้น ถ้าก็ต้องดูเลยว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ส่วน add-on ในราคาของแพลทินัมอย่างเมื่อกี้เนี่ยขาย 2,800 เนี่ย25 ดอลลาร์ 5,700 เนี่ย50 ดอล ก็แล้วแต่ถ้าใครซีเรียสเรื่อง skin หรือชอบความสวยงาม ก็สามารถมาซื้อแพลทินัมไป เติมแพลทินัมเพื่อไปซื้อ skin ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายในคำว่าเกมเนี่ย ใช้ปุ่มคีย์ลัด ESC ก็จะเป็นแบบปุ่มเมนูต่างๆ อะไรประมาณนั้น เข้า option ปรับ setting ต่างๆ อะไรประมาณนั้น นะครับ ส่วนระบบ character นะครับ ระบบ character ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ เกมนี้มันเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาเราใส่ item อะไรก็ตัวละครก็จะแสดง item ชิ้นที่เราใส่ ขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่าเออใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ Specialization อันนี้คือแบบเหมือนเรื่องสไตล์การต่อสู้ของตัวละครอะไรเงี้ย ผมจะเล่นแบบ combo point เงี้ย พอชาร์จ combo point เต็มก็จะได้แบบเหมือนได้เหมือนอารมณ์เหมือนได้stat พิเศษประมาณนั้น ถ้าผมเข้าใจผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วน หน้าต่างสุดท้ายก็จะมี ability นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะ ไม่มีหน้าต่าง Paragon นะครับ หรือว่าหน้าต่าง Paragon นะครับ เราจะมีแค่ skill tree นะครับ เราก็อัพ skill อัพอะไรไปตามสายไปเรื่อยนะครับ อันนี้คือเป็นสายคลาสที่ผมเล่น ก็สามารถ อัพตามได้ของผมเป็นสายแบบ เหมือนเป็นสายไฮบริดนะครับ เดี๋ยวไอ้เรื่องของสายการบิวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึง นะครับของผมเนี่ยเล่นจนไปถึง tier 3แล้วแล้วก็สามารถโซโล่ได้ใน world tier 3สำหรับสาย Rogue ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับเอาล่ะตอนนี้เราเรียนรู้หน้าต่าง interface ต่างๆแล้วนะครับ ก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการเล่นแล้วกันนะครับ ระบบการเล่นเนี่ยก็ อย่างที่บอกครับเกมเป็นเกมที่แบบเราต้องบิวตัวละครดู stat ดูอะไรที่เราแบบมัน stat ซับซ้อนกันไหมอะไรแบบ stat อันไหน support กับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกผมจะเน้นแบบเพื่อปั่น gear score ให้มันถึงก่อนอะไรประมาณนั้น นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ค่อยว่ากันนะครับ ส่วนการทำ quest การเล่นเนี่ย ระบบการเล่นเนี่ยก็พยายาม บิวสาย skill เนี่ยให้มัน กด combo ร่วมกันได้นะครับ จะดีมากนะครับ เพราะคือ พยายามเน้นแบบ บิวคือพูดง่ายๆคือ ผมอาจจะพูดไม่เข้าใจนะต้องขออภัยด้วย คือพยายามบิวให้ skill หลักๆอ่ะมันเต็มช่องพอดี ถ้ามันเกินกว่านั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันคงไม่ได้กดใช้ เกมเนี่ยมันมีช่อง skill แค่ประมาณ 6 สล็อตนะครับ ช่องแรกคือสล็อตการโจมตีพื้นฐาน ช่องที่ 2 คือ การโจมตีแบบคลิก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 ขวา เป็น skill ที่ใช้ประจำอะไรประมาณนั้น ส่วน skill ที่เรากดใช้ก็จะมีอยู่แค่4 skill หลักๆเพราะงั้นเวลาเราเลือกอัพเนี่ยก็อ่านให้ดีๆด้วยว่าเราอยากจะเล่นสายไหนคลาสไหนประมาณนั้น นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดู อย่างผมบิวมาเนี่ย ทุก skill ก็เป็น skill ที่เชื่อมโยงกันหมดเลยประมาณนั้น เนี่ยครับ เป็น skill ที่บิวถึงกันทุก skill หมดเลย มีความสัมพันธ์เชื่อมโยง support skill ซึ่งกันและกันหมดเลย แต่ต้องบอกว่าผมก็เล่นหลายรอบแล้วก็re stat หลายรอบกว่าจะได้สายที่แบบ เขาเรียกว่ากว่าจะพึงพอใจในการบิวตัวละครนี้ขึ้นมาอะไรประมาณนั้น นะครับ ส่วนคำถามที่ผมคิดว่าทุกคนอาจจะอยากรู้ก็คือ เรื่องขวดยา มันอัปเกรดได้ไหมสามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยการที่เราทำแบบอีเวนต์ตาม map ต่างๆ เรามันจะมีผล มันจะได้แบบ ของตอบแทนมา เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าแต่ละ map ให้อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นี่นี่ อย่าง map นี้มันบอกว่าจะให้ potion capacity นะครับ เป็นขวดยาเพิ่มอีกหนึ่งอัน บางอันก็จะให้ skill point มาหนึ่ง เพราะงั้นเราก็ดูเงื่อนไขว่าแต่ละ map เนี่ยเราต้องไปเปิด map ไหนบ้าง เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากได้สิ่งไหนเราก็เลือกเอานะครับ ส่วนถ้าเราอยากรู้ว่าแบบไหน drop ของ reward อะไรก็กด map กดตัว M แล้วก็กด W เข้าไปดูในหน้าต่างของโซนนี้ได้เลยนะครับ ก็ดูรวมคร่าวๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ คงมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้เล่นสายเก่าก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ ต้องบอกว่าเขาคอมเมนต์ request มาว่าเขาอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับพวกแบบแนะนำเกม Diablo หน่อยอะไรประมาณนี้แบบ คือ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยเกมมันเล่นยากไหมบอกเลยว่าเกมมัน เกมมันเล่นไม่ยากครับ มันเป็นเกมแบบไถมอนอะไถมอนไปเรื่อยแบบเจอมอนเคลียร์มอนศัตรูตามฉากอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีการฟาร์มการไปจอยปาร์ตี้กับผู้เล่นนะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมเกมมันไม่ได้ชิลนะ เกมมันค่อนข้างเดือดกด skill ตลอดเวลา เพราะงั้น ใครที่จะเล่นเกมนี้ก็ลองชั่งใจดูใครที่ชอบกดเกมกด skill มันๆนั่งเคลียร์มอนไถมอนเป็นกระดาษอะไรประมาณนั้นนะ บิวตัวละครได้แข็งแกร่งแล้วไปแบบตีมอนตีบอสใน World Tier อะไรประมาณนั้นนะ ก็ เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ